สนับสนุนโดย
The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Young at Heart Show เชื่อไหมคะว่าใครๆก็อยากจะมีเงินเก็บ อยากจะมีสุขภาพทางการเงินที่ดี ดังนั้นเราต้องรู้จักเริ่มต้นการออม ก่อนหน้านี้เราคุยกันไปแล้วค่ะ เกี่ยวกับการทำรายรับรายจ่ายนะคะ วันนี้คุยเรื่องของการออมกัน คุยกันค่ะกับคุณปลา คุณปลาเจรีปานขาว เจ้าของเพจอภินิหารเงินออมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะมีอภินิหารค่ะ
จัดไปค่ะ <chuckles>
อ่าแต่ทั้งนี้อภินิหารเนี่ยไม่ใช่ว่าขอเทพเจ้า ขอฟ้าขอฝน ต้องทำด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ เพราะว่าเงินออมมันเป็นเงินของเรา
อ่าฮะ
เราก็ต้องเก็บของเราเอง
เราอยากจะมีเงินออมค่ะ แต่ว่าหลายคนไม่มีเหลือเลย มันคือแบบเดือนชนเดือนอะเราควรจะเริ่มต้นยังไงดี
ค่ะ
ไม่เคยออมด้วยอะ
ทีง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเชื่อมบัญชีธนาคารของเราที่เรารับเงินเดือนทุกๆเดือนเนี่ยกับบัญชีฝากประจำ
ค่ะ
หรือว่าบัญชีทั่วๆไปเช่นแบบกองทุนรวมซื้อทุกเดือนอย่างเงี้ยตัดไปเลย
อืม
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเราดูรายจ่ายเราก่อนว่าเราออมได้เดือนละเท่าไหร่แล้วก็ตัดมันไปทุกๆเดือนได้เลยค่ะ
อ่าฮะ ก็คือว่าถ้าแอนเป็นมือใหม่ แอนอยากจะเริ่มต้นออม
อา ค่ะ
เอ่อก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันเรื่องของรายรับรายจ่ายเบื้องต้นต้องทำรายรับรายจ่ายก่อน
ค่ะ ใช่เราจะได้รู้ว่าเราเหลือเงินประมาณเท่าไหร่ต่อเดือนนะคะ
อ่าฮะ ก็คือเราจะรู้ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ มีรายจ่ายอะไรบ้าง ถ้าสมมติว่ารายจ่ายพอดีกับรายได้ บางคนบอกโอ้โหเกินเกินรายได้
<chuckles> ไม่ได้แล้วต้องมานั่งลดดูว่ารายจ่ายของเราตรงไหนที่มันจะลดลงได้บ้างแล้วเอาตรงที่มันลดลงเนี่ยเอามาเก็บตังค์ออมค่ะ
<laughs> ไม่ได้อะ ซึ่งตามเทคนิคแล้วเขาจะใช้การออมก่อนใช้ ใช้ก่อนออมหรือยังไง
ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยควรจะออมก่อนแล้วค่อยนำมาใช้ทีหลัง
อ่าฮะ
หมายถึงว่าเราได้รายได้มาปุ๊บเอาไปเก็บออมให้เรียบร้อยก่อนในกระปุกออมออมสินของเราเหลือจากนั้นเนี่ยค่อยเอามาใช้จ่ายแต่บางคนมันลดไม่ได้แล้วจริงๆหารายได้เพิ่มค่ะ
เออเออทำยังไงอย่างนั้นอะ อื
เพราะมันมีสองแบบก็คือเราลดรายจ่ายลดไม่ไหวแล้วก็ต้องหาอาชีพเสริมเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้มีรายได้มากขึ้น
ม อือหือ อือหือ ค่ะ ดีนะเป็นความคิดที่ว่าหารายได้เพิ่ม แต่บางคนนึกถึงกู้เลยละกัน รายรายรับเนี่ยมันน้อยกว่ารายจ่ายกู้เอา คิดยังไงอะ
แต่ถ้ากู้เนี่ยเงินกู้ตรงเนี้ยเราเอามาทำอะไร
อือหือ
ถ้าเอามาใช้จ่ายเอามาซื้อของซื้อเสื้อผ้าแล้วไม่ได้ทำอะไรก็อยู่บ้านมันไม่มีมูลค่าเพิ่ม
อ่าฮะ
คือกู้เสร็จปุ๊บมันก็หายไปอันนี้ไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเรากู้มาเสร็จปุ๊บแล้วมาทำธุรกิจเพิ่ม
ค่ะ อืม
ธุรกิจตรงเนี้ยมันมีรายได้ขึ้นมาเพื่อมาจ่ายดอกเบี้ยตรงนี้เป็นการกู้ที่มีประโยชน์
อือหือ อือ เออไอเดียดี
อ่าก็คือคุณจะเรากู้แบบไหนค่ะ
หมายถึงว่ากู้น่ะกู้ได้ เพียงแต่ว่าคุณกู้มาเพื่อลงทุนหรือเปล่า พอลงทุนมันต้องมีกำไร
ใช่
กำไรมันต้องมากกว่าดอกเบี้ยจากเงินกู้
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ถ้าคุณบอกว่ารายรับเนี่ยมันน้อยกว่ารายจ่าย
ถูกต้อง
เงินกู้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มันไม่มีอะไรเพิ่มขึ้น แถมเจอดอกเบี้ยสูงขึ้นไปอีก
แล้วก็หนี้สินมันก็จะพันไปเรื่อยๆวนไป
อ๋อ สุดท้ายก็ต้องเอามือก่ายหน้าผาก มือไม่พอ อาจจะต้องใช้เท้า <laughs> ปาดขึ้นมานะคะดังนั้นความสำคัญของเงินออม
ปานนั้น ค่ะ
เราเรามีเงินออมมีความสำคัญอย่างไรบ้าง หลายคนไม่เห็นความสำคัญ
คืออันนี้เป็น concept ที่เราคิดขึ้นมาเองก็คือประมาณว่า ความรู้สึกนะคะว่าถ้าเรามีเงินออมปุ๊บเนี่ยเราจะอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปร้องขอความช่วยเหลือจากใคร
แล้วจริงๆเราควรจะแบ่งไหมว่าเงินออมบางคนเขาแอบแบ่งเป็นหลายกระปุก
แล้วแต่ว่าเรามีเป้าหมายอะไรบ้างเพราะว่าบางคนเนี่ยออมเงินไปเรื่อยๆเก็บเงินฝากประจำไปเรื่อยๆครบปุ๊บสามแสนปุ๊บจะทำไงต่อกับเงินก้อนนี้
หืม ค่ะ อ่าฮะ
อ่ะอันนี้คือการออมไปเรื่อยๆเพราะเรารู้ว่าอ่ะมีเงินก้อนตรงนี้เราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อ
ค่ะ อ่า
พอถึงณวันนั้นปุ๊บ
สามแสนเยอะเนาะ
อ่ะมีเฮ้ยมีเหตุจำเป็นขึ้นมาต้องใช้แล้วนะคะอันนี้คือวิธีการออมแบบแรกคือออมไปเรื่อยๆเราจะไม่มีเป้าหมายที่แบบว่าเราได้แค่เงินก้อนก็พออะไรเงี้ยแต่อีกวิธีหนึ่งก็คือออมเงินตามเป้าหมาย
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ถ้าเรามีเป้าหมายรู้เลยว่าฉันต้องมีเงินเกษียณกี่บาทกี่ล้านรอเราอยู่เนี่ย
อือฮึอือฮึอือฮึ
พอเก็บเงินก้อนที่ครบสามแสนปุ๊บฉันจะเอาเงินไปไว้เงินเกษียณยังไงมันจะมีวิธีการเก็บตังค์ที่มันแบบดีกว่านะคะ
อืม อือฮึ อ่าฮะก็คือแล้วแต่ว่าเรามีเป้าหมายยังไงแต่ทำยังไงคะที่เราจะไม่เอ่อเขาเรียกว่าไม่เผลอใจเอาเงินออมมาใช้ก่อน
ใช่ ก็อาจจะแปะภาพเป้าหมายของเราเนี่ยไว้ที่กระจกค่ะ
ค่ะ
เขียนจำนวนเงินไปด้วย
ค่ะ
ว่าแต่ละอันเนี่ยแต่ละเป้าหมายของเราใช้เงินเท่าไหร่
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้เราเรามีอยู่เท่าไหร่
คือให้เป้าหมายมันเห็นชัดๆ นี่ก็เป็นเทคนิคแล้วกันสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมีเงินออมนะคะ มีเงินออมดีกว่าไม่มี แต่ที่สำคัญต้องเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากทำรายรับรายจ่ายก่อน จะได้รู้ว่าของเราเนี่ยตรงไหนที่มันเป็นเงินออมของเราได้นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ